เรามาติดตามชมกันต่อการกล่าวขานถึงตำนานใหม่ของสองคนที่ตายนักตายหนาใน Minecraft จะอยู่ถึงจุดสูงสุดไปได้นานแค่ไหนกันในโลกอันแสนโหดร้ายและมีแต่สี่เหลี่ยมแบบนี้พวกเขาจะมีชีวิตรอดไปได้สักกี่วันเรามาดูกันใน Minecraft Hardcore วงเล็บเปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงใน live stream ไม่ได้มีการเตรียมเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้นทุกๆสิ่งที่ท่านเห็นนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์จริงภายใน live stream ทั้งหมดสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู live stream ก็ขอให้สนุกกับคลิปนะครับแต่สำหรับใครที่ดู live stream แล้วอย่า spoil นะจ๊ะวงเล็บปิดโอเคฉันว่าทรัพยากรน่าจะหมดแล้วล่ะที่เก็บได้น่าจะทำบ้านทำบ้านแบบอารมณ์เดียวกับ เอ็น พี ซี แล้วกันนะ
แกะเพียบเลยฮะ สามสองสองตัวนี่คือเพียบละ
ผมว่าผมว่าทำบ้านบรรยากาศคล้ายๆแบบนั้นก็น่าดูดีอยู่ โอเคครูนายตัดไม้เลยเดี๋ยวฉันน่าจะหาทำเลทำบ้านละ แถวนี้ไม่
ค่อยๆหาอยู่
แถวนี้ไม่มีเต่าเลยแฮะ อ๋ออยู่ติดทะเลมีโอกาสเจอเต่าทะเลด้วยใช่ไหมเออสัตว์ใหม่นี่นะ จริงๆผมอยากเจอไบโอม ดอกอะไรนะทุ่งดอกไม้นะรู้สึกว่าเขาอัพ patch เขาอัพ patch มามันมีไบโอมนั้นด้วยแต่ว่า <laughs> ไม่มั่นใจว่าจะออกเดินทางต่อไหม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเอาให้มันมีของดีๆก่อนแล้วค่อยเริ่มออกเดินทางน่าจะดีกว่าแถวนี้เป็นจุดตกปลาที่ดี <laughs> ที่จริงผมคิด ผมทำผมคิดว่าจะไม่ได้แค่ตกปลาอย่างเดียวนะเดี๋ยวพื้นดินตรงเนี้ยผมว่าจะทำผมว่าจะเลาะออกให้มันเป็นทะเลด้วยเอ้ยให้มันเป็นช่องทะเลไปเลยพื้นดินตรงนี้ไปถึงนู่น ให้
อืม
หลังจากนั้นก็น่าจะทำทางที่เป็นสะพานอะไรอย่างนั้นเพื่อ monster เผื่อ monster มามันจะได้ตกน้ำ ส่วนตัวบ้าน น่าจะผมน่าจะทำพื้นแถบโอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> ลืมดูไปไอ้ครูแม่งยืนยืนอยู่ตรงนี้
จะตัดไม้อะไรในคนยืนเนี่ยมึงจงใจไหมเนี่ย
<laughs>
นี่แกแกจงใจอย่างนั้นเลย
โอเคเดี๋ยวไปหยิบหินมาก่อนดีกว่า ธีมบ้านของผมก็คงจะไม่ค่อยต่างจากทุกทีเท่าไหร่อ่ะเพราะผมเป็นคนแบบชอบดีไซน์บ้านแบบธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว หินนี่เอาเป็นหินแบบลายอย่างนี้เลยดีไหมนะหรือว่าเป็น อืมเอาเป็นหินเผาดีกว่ามั้ง <laughs> มันน่าจะเอามาทำเอามาสร้างรูปแบบบ้านได้เยอะกว่ารู้สึกว่ามันมีของใหม่ด้วยที่ต้องใช้หินแบบเผา
อ่าฮะ
โอเคถ่านจะพอไหมเนี่ยอาจจะพอก็ได้มั้ง
เดี๋ยวไม้เราลองมาเลือกกันดูแล้วกันว่าใครเก็บไม้ได้สีอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างจะได้รู้
ในระหว่างที่หินยังไม่เสร็จก็ใช้ไม้แบบทับใช้ไม้แบบแปรรูปไปก่อนส่วนส่วนอะไรนะคานบ้านหรือตัวบ้านหรือตัวบ้านหลักอะไรอย่างงี้ก็ใช้ไม้ไม้แบบหนา <laughs> อันนี้คือแบบเน้นสวยงามในแบบของผมไปด้วย <laughs> จะพยายามให้มันดูสวยงามแล้วกันความตัวบ้านให้มันติดติดตรงนี้ไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวด้านหลังบ้านผมน่าจะทำเป็นแบบเหมือนเดินช่องเดินออกมานิดนึงเพื่อเพื่อให้เป็นจุดตกปลาอืม ความสูงบ้านก็ ประมาณนี้
อืม
ประมาณนี้ก่อนโอเคโดดลงมาไม่เจ็บ ความกว้างเราอยู่กันสองคนใช่ไหมอืมไม่ต้องให้มันเป็นเหลี่ยมๆก็ได้มั้งให้มันเอียงๆหน่อยก็ได้จะได้พอดีจะได้พอดีกับทางเข้าบ้าน
วันวันของโซล่าก็งี้แหละ
ตรงนี้ชิดๆไปเลย เก็บผงกระดูกไว้กับตัวทำไมเก็บผงกระดูกไว้กับตัวทำไมผมลืมเอาออก <laughs> ไว้ทีหลังแล้วกัน เอาออกทีหลังตอนนี้ขอตั้งอาณาเขตบ้านหน่อยรอบๆตรงนี้ก็ปักท็อตไว้ก่อนเลย ตรงไหนที่มันไม่ได้ติดอยู่กับบ้านนี่ก็ปักท็อตไว้ก่อน
ได้เดี๋ยวปักไว้ให้เดี๋ยวปักไว้ให้นายไปทำบ้านเลย
ตอนนี้รอบๆนี่ <laughs> ไม่ได้เน้นสวยงาม รอบๆนี่ตอนเน้นสว่างผมรักความสว่างผมกลัวความมืดอย่าบอกว่ามันมืดผมไม่ชอบใครพูดว่ามืดเข้าใจ
ทำไมน้ำเสียงมันต้องเข้มดุดันขนาดนั้นวะเนี่ย ไม่มีความอ่อนโยนและนุ่มนวลเลย
<laughs> สร้างบ้านใต้น้ำตายท่านตายบ้านใต้น้ำตายนี่โหมด hardcore นะโค ทำบ้านพรุ่งนี้เช้า
อะ
มืดแล้วเข้าบ้าน
อ๋อ ไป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 นอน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 
บ้านชั่ว บ้านชั่วคราวบ้านชั่วคราว
เข้าบ้านชั่วคราว นอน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 
ปิดเข้ามาแล้วปิดประตูด้วย
เออไม่ปิดประตูด้วย
ปิดประตู ไอ้ทุเรศตื่น
ไปนอนแล้วแล้วปิดประตูแล้วนอน
จะบ้าเหรอปิด ปิดประตู ไม่ปิด creeper เข้าบ้านได้ตื่นเช้ามาเจอ creeper มันจะเอาเหรอ
อ๋อ creeper บอกจูจืบ
เฮ้ย
ยังไงได้ไหมพอไหม
เออยังไม่รู้รอดูไปก่อนนายมีดินไหม
มีสิบแปดอันเอาไหม
อ่ะ เอามา <laughs> ต่อทำพื้นดินให้มันสวยๆหน่อย หรือไม่ ระหว่างนี้
อ่ะ
ระหว่างนี้นายเลาะดินตรงนี้ออกก็ได้นะให้มันเป็นแบบเหมือนทานขาดอ่ะเดี๋ยวฉันจะทำเป็นสะพาน ให้มัน
ล้อดินออกใช่ไหม
เออ เดี๋ยวเริ่มเดี๋ยวปัดท็อกบอร์ดก่อนแล้วกันฉันจะให้มันเป็นสะพานตั้งแต่เอ้ยให้เลาะตั้งแต่ตรงนี้
เออ เออ
ขอยืมท็อตนี้หน่อย <laughs> เลาะ
ดินเนี่ยดินข้างบนหรือดินข้างล่างวะเนี่ย
เลาะตั้งแต่ตรงนี้จนถึง ตรงนี้
ดินข้างบนใช่ไหม
ไม่รู้จักบวกเลยกี้ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้กี้บอยอย่าบวกขอละเดี๋ยวตาย
บวกเพื่อนบวก
เองก็อย่าสนอง
อะไรนะ
เอ้ยแล้วก็เดี๋ยวไม้เดี๋ยวไม้ส่วนที่เหลือมาแปรรูปอ่าทำอันนี้ก่อน วางไว้กลางบ้านเลยนี่แหละอ่ะ <laughs> ในในบ้านยังไม่เสร็จก็ทำไว้กลางบ้านนี่แหละเราจะไม่อยู่ยันอดสูเราจะต้องมีความหรูหราด้วย
อืม เก็บความอลังการเอาไว้
กว่าจะสร้างเสร็จมืดพอดีขุดหลุมอยู่อยู่ใต้ดินแม่ง
โอ
<laughs> ไม่ต้องห่วงเจ้เรามีบ้านสำรองอยู่ใกล้ๆแย่ง
้
เอ็น พี ซี มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จก็ไปขนของมา
ไอเดียมึงดีเหลือเกิน
<laughs> มันดีไหมล่ะเพื่อน
ดีก็ แล้ว
<laughs> ดีก็อะไรนะ
ดีก็แล้วเพื่อน เข้าใจไหมเพื่อน
<laughs> รายการ โอ้โห เพิ่งรู้ว่า เอ็น พี ซี นี่เขาเขาเขาแว้นขนาดนี้
เขาทำไม ไอ้พวกเด็กซิ่ง ไอ้พวกคนผีทะลัว
ทะลุอะไรวะ
ทะเล
ผีไม่มีหัวเขาเรียกว่าอะไร
แหม
ผีไม่มีหัวเขาเรียกว่าอะไร
กูต้องพูดต่ออีกเหรอ
<laughs> เปิดมา
ปล่อยไปไม่ได้เหรอ
<laughs> มันเปิดมา มึงจะหยุดแค่นี้
เปิดมาแล้วเปิดมาแล้วกูก็ขอปล่อยหน่อยนิดนึง
<laughs> นิดนึงด้วยนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวาง โอเค เตาเผาไว้ไหนดี ไว้ตรงนี้ละกัน เอ่อ นายมีไม้เหลือไหม เอามา เอามายัดบนล่างสลับกันหน่อย เอ้ย
ไปอะ
ยัดบน ยัดในเตาเผาบ้านใหม่ บ้านหลังใหม่หน่อย ยัดแบบครึ่งครึ่งอ่ะ
ไม้ฉันไม่มีแบบที่นายว่าเดมันเป็นไม้อะไรไม่รู้เลย
ไม้ดิบไม้ดิบนะ มีไหม
บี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 นี่ไงไม้ดิบซุปเปอร์เนี่ย
เออไม้ เออ เออ นายมีแค่นี้เองเหรอ
อืมมีแค่นี้ก็ให้นายไปหมดแล้วเนี่ย
ก็ตายแล้ว โอเค ยัดครึ่งครึ่ง ทำ ทำ
งั้นเดี๋ยวฉันไปตัดไม้เพิ่มนะถ้างั้นอ่ะโอเคป่ะ
อ่าอะไรนะครับ โอเคใช่ ใช่ นายตัดไม้รอบๆเนี่ย มีอะไรก็บอก
เออก็เคลียร์เคลียร์พื้นที่บ้านเนี่ยแหละ
มีอะไรก็บอก
ได้ได้
<laughs> มีอะไรเกิดขึ้นตะโกนมาเลย
ได้เลยได้เลยเสือมา
<laughs> กูเพน
เอาไหนบอกมีอะไรบอกตะโกนออกมากูเห็นทำไมอ่ะ
<laughs> กูไม่อยากยุ่งกับเสือ
อ๋อถ้าเป็นเสือดำอ่ะ
โอ้โห ปล่อยไป ปล่อยผ่านเลย ปล่อยมุก มุกมันผ่านไหมเนี่ย
โอ้โห มึงจิตใจก้าวร้าวมาก เราอาจจะรอดก็ได้นะเพื่อน
กี่คืนดีเพื่อน
หลายคืนเลยเพื่อนเมื่อกี้ก็หลายคืนนะนับไม่ถ้วนเลยเพื่อน
โอ้นี่คืออยู่ได้นานที่สุดเท่าที่เคยทำได้เลยใช่ไหม ในชีวิตของแก
อาจจะเป็นความยิ่งใหญ่ครั้งหน้าประวัติศาสตร์ชั่วลูกชั่วหลานจะจดจำว่าโซล่าเคยพา คนที่ตายเยอะๆขนาดนี้ผ่านไปได้ในสองชั่วโมง
สองชั่วโมงเลยนะ
สองชั่วโมงบรรลุธรรม
คุณครูระวังเจอน้องเขียวนะ
ผ่านไปแล้ว
เจอน้องเขียวให้วิ่งเข้าหาต้องการความอบอุ่น กี้
นายควรจะ
มัน มันไม่ได้อบอุ่นธรรมดาธรรมดาเลยนะกี้ อบอุ่นไปถึงสวงเลย
ตูมเกิดเป็นโก้คันน่ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มันฝรั่งไว้นี่ก่อน
ชิบหายแล้ว
ทำไม เป็นอะไรขึ้น
เอเลี่ยน
อ่ะฮะ
ฉันได้ยินเสียงเอเลี่ยน
อ๋อ น่าจะซาวประกอบ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยว โอ้เขาโคกลับบ้านเก่าก่อน มืดแล้ว
ฮะ
มืดแล้ว กลับบ้านเก่าเดี๋ยวนี้
ครับเด็กก็เด็กไม้กันเสร็จแล้ว
ช่วงนี้เล่น safe มาก บอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้เล่น safe
แต่เคย play safe กว่าปกติด้วย
อย่าลืมปิดประตูบ้าน เดี๋ยวน้องเขียวเข้าบ้าน
ไปปิดประตูนอน
อย่างน้อยอย่างน้อยน้องเขียวก็ไม่น่ารำคาญเท่าพี่บีใต้น้ำ <laughs> เออคือตอนนี้แบบ
เมื่อกี้เห็นตัวอะไรแตกด้วย <laughs>
<laughs> อ๋อปลาหมึก
นี่เลย ถ้าปล่อยประตูทิ้งไว้นี่คือแบบเรียบร้อยแล้วโอบากาเซโอบากาเซโอบากาเซ
โอ้โหมีอาหารกิน ตัวบ้านรูปทรงมันดูแปลกๆอ่ะแต่ต้อง ดีไซน์ใหม่หน่อยนะเนี่ย
ใช่แม่ก็ขยายพื้นที่อีกนิดนึง ดีใจแล้วโซล่าในมีกับข้าวกินแล้ว
ได้มาข้าวมาแล้ว
โอมากาเซโอมากาเซ
มีปัญหาอะไรเปล่า เจ้าโค
<laughs>
อะไรนะ
ไม่ได้ยินเหรอ
แม่บอกว่าอะไร
ไม่ได้ยินเหรอ
เออไม่ไดีน
มี มีปะอ่าอีกทีหนึ่งแม่
ฮะครูมีปัญหาอะไรเหรอ
โอ้โหไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับคุณแม่ ตามสบายเลยครับบ้านหลังนี้น้ำเสียงแบบนี้ทุกคนเลยหรือเปล่าวะ
ไม่
<laughs> ขนาดแม่นายก็น้ำเสียงแบบนายเลยเมื่อกี้ความเจ้าเล่ห์
<laughs> นี่ชมหรือด่า
ชมชม
เดี๋ยวต้องบอกแม่
โอ้โห ชมไงชมชมว่า
อ้าวปืนนึกขึ้นได้ตัวมีหินตัวจะครับขวานไม้ทำไมวะ
ไม่รู้ มึงมันโง่เหมือนโม่ที่ลอยน้ำ
ทำไมเอาโม่ไปลอยน้ำ
โม่มันสมควรแล้วปล่อยโม่ไปอย่างนั้นไป
แกมันแย่แกจับหมาลอยน้ำแต่จะฟ้องกรมปศุสัตว์
ใช่ โอ้โห ปล่อยหรอกโม่แกต้องเป็นอย่างนั้นโม่แกสมควรแล้ว
โอ้โห เก็บไม้ไปถึงไหนแล้วเพื่อน
ก็ขุดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆแล้ว
นะ พอนายพอนายขุดไม้มาได้เยอะพอนี่นายก็มาบ้านหลังใหม่แล้วก็เดี๋ยวเอาใส่กล่องด้วย
ได้จัดให้
เดี๋ยวฉันวางกล่องก่อนสุดท้ายเอาแบบเหลี่ยมๆดีกว่าจริงๆคิดอยู่ว่าจะเอาแบบ อืม เอ้ยแม่งมีแบบมันมีแบบบ้านอยู่ในหัวนะแต่แบบ <laughs> จะแก้ทันไหมเนี่ย
ทำไมตัวละ
น่าจะใช้เวลานาน
อ๋อนึกว่าแค่ถอดเสื้อแล้วก็แค่นั้นก็จบแล้ว
เดี๋ยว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 อะไรคนเองวะ
เราก็แก้เหมือนกัน
คนละแก้แล้ว
อ๋อ
แก้ของแกมัน <laughs> แก้ของแกมันอุบาท
ทำไมอะ
วิตฐาน
อือหือตัวละ
ก็อย่าทำทรงบ้านแบบที่เคยเห็นคุณกิฟต์หรือว่าช่องอื่นๆเขาทำเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้ผมยังไม่ใช่สาย Minecraft ที่เก่งเอ้ยสาย Minecraft สร้างบ้านถึงขนาดนั้นเนี่ยสิ
ไม่ครับ
คือผมผมเป็นพวกชอบทำบ้านแบบทรงง่ายๆอ่ะ <laughs> แต่ถึงจะบอกว่าทรงง่ายๆแต่บางทีมันก็ดูประหลาดเหมือนกันนะ
รูปทรงมันผิดแผกแปลกไปใช่ไหมสาระ
อืมผิดแปดประหลาดแอดเหมือนไม้ที่ลอยอยู่กลางอากาศ
มันมีด้วยเหรอวะอยู่ดีแกเคยเห็นไหมกิ่งไม้อยู่ดีแม่งงอกมาเป็นในนั้นได้สติ๊กโผล่มา
<laughs> กิ่ง เดี๋ยวนะ
จริงๆ
กว่าจะทำบ้านเสร็จผมว่าหลายหลายชั่วโมงแน่เลย บางที Minecraft Minecraft Hardcore Live Stream นี่อาจจะไม่ได้จบภายในสองชั่วโมงแบบแบบ live stream อื่นๆมันอาจจะ <laughs> กินเวลา
อาจจะไปต่อในหลายวัน
ยาวนาน
กว่านั้น
แน่นอนเพื่อนแน่นอนผมว่าผมทำบ้านสองชั้นดีกว่าเพราะว่าทำเป็นเพราะว่าจะได้มองด้านบนด้วยส่วนตรงนี้น่าจะเป็น
จะได้เห็นชัดเจนใช่ไหม
เออส่วนตรงนี้น่าจะเหมือนกับบ้านหลังอื่นๆที่ผมเคยทำคือเป็นจุดทำสวน ดู
อืม
ดูหรือไม่ก็จุด คือด้านใต้จะเป็นสวนส่วนด้านบนจะเป็นเหมือนดูวิวอะไรพวกนี้
เออ
ดูวิวทิวทัศน์ น่าจะต้องขยายเพิ่มอีกหน่อยหรือประมาณนี้พอแล้วอ่ะ
เอื้อเอื้อเอื้อ
เป็นอะไร
อ๋อหิว
ไอ้บ้าก็บอกอยู่ให้กินข้าวตลอดที่แบบหิวเอ้ยลดไปสามช่องกินเลย
สุดยอดไปเลยโดล่านายเป็นคนดีจริงๆฉันที่ใจสุด
นี่อย่าลืมนี่ถึงแม้ตอนนี้เราจะชิวๆอยู่แต่นี่ก็เป็นโหมด hardcore นะ อย่าอย่าปล่อยเลยตามเลยแบบนั้นดิ
ๆอาจจะตายเพราะอาหารมันไม่เท่าไหร่หรอกบ้าง
เลย แก
อาจจะตายเพราะอาหาร
แกลืมไปแล้วเหรอแกเคยเล่น hardcore ฮอไอแกเคยเล่นอะไรนะ hard เขาเรียก hardcore อะไรวะแฮด hardcore battle royale เออและแกเล่นอยู่ทีมไหนก็ตายประหลาดประหลาดตลอดเลยโดยเฉพาะ ขาดอาหารตายจึงจะจึงจำศึกครั้งแรกที่แกไปร่วมกับเขาได้อยู่แกขาดอาหารตาย ไม่มีใครเคยตายในการแข่งขันแบบนั้นมาก่อนเลยเนาะนอกจาก
นี่ไงเห็นไหมมันคนตายธรรมดาโลกไม่จำไง
และใครก็อยากจำแบบนั้นบ้างวะ
นั่นแหละตายแบบนั้นแหละคนเขาถึงอยากจะจำจำได้ดีจำได้แม่นนะด้วย
โอ้
อันอื่นตายแบบธรรมดามันคลาสสิกเกินไปเข้าใจป่ะ
โหคลาสสิกนะแกดูแกส่องดูพระอาทิตย์ตลอดเวลาด้วยเห็นบรรยากาศมันเริ่มมีสีส้มๆเนี่ยแกรีบกลับบ้านเลยนะ
ได้ได้ได้เลยเพื่อน
บ้านบ้านเก่านะไม่ใช่บ้านใหม่บ้านใหม่ยังทำไม่เสร็จ
ได้เลยเพื่อนได้เลย
แกหิวข้าวหรือยังอย่าลืมกินนะอย่าลืมกินเด็ดขาดเลยนะ
บอกใครปะ
บอกเองแหละ
อ๋อ ไม่เป็นไรเจอซอมบี้อยู่
ไอ้บ้า ตัวเออซอมบี้ตัวเดียวใช่ไหม
สอง
โอ้ระวังตัวหน่อยแล้วกันซอมบี้พอให้บวกได้
โอ้โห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 ยังเด็ดยังเด็ดอือหือ
โค โคมึงห้ามตาย
อือหือไหม้ไปแล้วไหม้ไปแล้วเรียบร้อยอือ
อ๋ออ๋อโอเค
อือตัวแตก
ก็ว่าอยู่มันเด็ดอะไรมันเด็ดวะอ๋อมันตายมันโดนเผาตาย <laughs> มองจากมุมนี้ก็เป็นชั้นเดียวไปแต่มองจากมุมนั้นก็เป็นสองชั้น ไปก่อน <laughs> ต้องใช้ต้องเติมคำว่าไปก่อนด้วยแล้วก็ไม้แบบ แบบแปรรูปชั้นบางๆเอามาวางเป็นพื้น โอเค นี่พยายาม create ให้มันต่างจากทุกทีสุดๆเลยนะเนี่ย เพื่อประหยัดไม้บานช่องไม่ต้องวางก็ได้
โอเคเสร็จแล้วภารกิจลุล่วง ตึ๊ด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 
เน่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 
เฮ้ย สุดยอดสุดยอด
บอก บอกแล้วให้ขุดใต้ดินอยู่ไปก่อน กี้กี้ นี่ นี่มันวิถีตัวตุ่น
อ่ะเอาไป ไม้ สามสแต็ก แล้วก็เดี๋ยวไปเอากล่องมาเพิ่มมัน
เออไปไปหากล่องมาเพิ่มแถวนี้ด้วยลิงไม่รอดแน่ๆผม ปกติผมจะบอกว่าปกติผมจะบอกคุณครูว่าไปตายซะแต่รอบนี้บอกมึงอยู่ซะ เข้าใจไหมคุณครูมึงต้องอยู่เข้าใจไหม อยู่ต่อไปคุณย่าสั่งไว้
โอ้คุณย่าสั่งไว้ จะทุบพื้นแล้ววางกล่องยังไงวะเนี่ย
ฮะ ก็ก็
นะ
เออเดี๋ยว
ดูความลำบากนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครูแป๊บหนึ่งลืมไปอ่ากล่องอ๋อ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วบ้างมาอากล่องอะไรนะจนทำจนเสร็จแล้วไอ้หอยหลอด
วางไว้แล้ว
มาพูดอะไรช้าเกินไปอะไรหนุ่มเว้ย
อืมอืม นายเนี่ยฉลาดจริงๆเลยอ่ะ
อืมขอกระดูกด้วย
อ่าไม่มีไม่มีกระดูกอะเอาปุ๋ยไปก่อนแล้วกันนะ
เอามาทำเดือยอะไรเหรอ เอาไปเอาอะไรปลูกต้นไม้อะไรงี้
เอาเอาก็ปุ๋ยก็ปุ๋ยทำมาจากกระดูกไงไม่มีกระดูกก็เอาปุ๋ยไปกินก่อนไปแทะเล่นก่อน
แจงให้ปุ๋ยไปแท้เล่นแทนที่ให้กระดูกหายก็ดีใจที่เสียใจกับเพื่อนดีวะเนี่ย
แกควรดีใจนะน้อยครั้งที่ฉันจะให้ของนายนะ
แล้วพูดเหมือนน้อยครั้งเหมือนเหมือนทุกครั้งให้ของดีๆอะโซล่า มันมีด้วยนะครับนั้นนะฮะ
จงสำนึกในบุญคุณซะเจ้าพันธาน
ขอด่าได้ไหมพี่แผล
ไอ emerald กับมันฝรั่งนี่ก็เก็บไว้นี่ก่อนยังไม่ได้ใช้งานแน่นอน emerald นี่จริงๆก็ไม่ได้ใช้งานอะไรอยู่แล้วนะมันเป็น
อืม ก็เก็บเอาไว้แล้วปล่อยไว้
มันเป็นมัน มันเป็นเงินให้ เอ็น พี ซี และ เอ็น พี ซี ในหมู่บ้านนี้แม่ง เออกี้ยังไม่ได้ดู เอ็น พี ซี เลยเดี๋ยวเดี๋ยวคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปพาไปดูแล้วกัน บอกแล้วว่า เอ็น พี ซี ที่นี่แปลกกว่าที่อื่น
ทำไมหน้าตามันดูบอดอะ
ไม่อะเตี้ย
จะเรียกว่าเตี้ย ให้ใช้คำว่าวัยกำลังโต
เอ๊ะเดี๋ยวนะไอกระจกมันทำยังไงแล้วลืม อ๋อวางอย่างนี้โอเคขอบคุณครับ tutorial
เอาแล้วไปถามอะไรโอเคของมันเองคนเดียววะ
เออ Minecraft แบบใหม่นี่ก็ดีนะมีหนังสือ tutorial ไม่รู้อะไรก็เปิดอ่านเหมาะกับคนอย่างคุณครูมากๆเลยอ่ะ
มีไหม เฮ้ยแล้วสุดยอดไปเลยนี่เพื่อด่ากูโง่ดีว่ะ
ไอ้ย
โถ่
ครูมัวแต่พูดครู เข้าบ้านเก่ามืดแล้ว
กลับแล้วเว้ยนอนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยดำ
แหมนปิดประตูนอน นอนสินอนนอนเออ ส่งมอบดวงเกลือให้พี่ครูมีชีวิตรอดแบบคนปกติ <laughs> โหคุณครูก็เป็นผู้ใช้สแตนอย่างนั้นหรือ
แทนที่จะเดินหนีกับเดินเข้ามาหาข้าคนนี้อย่างนั้นเหรอ
ไปละ
เอามึงเดินตัดผ่านกูไปเฉยเลย ไม่สนใจแม้กระทั่งคำพูดแม้แต่นิดเดียวเออโซละ
<laughs> ว่า
ตั้งแต่เมื่อวานนายไป ไอ้รีคอมแล้วมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้โอเคขึ้นยัง จะบอกแล้วว่าเขารอบแบบนี้ได้แล้ว
<laughs> ก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ
เอาหาเอ้ย
ให้ตายสิ เพสี่ไม่ใช่เดี๋ยวไอ้การ์ดจอ capture ติงตองตูจะได้กลับไปเล่นเพสี่เมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจัดการ <laughs> ค่อยค่อยมาแก้อีกทีนะโซละ
ไปไปตามหาผู้รู้มาช่วยบอกทีว่ามันเป็นอะไรเนี่ยค้างอยู่ตรงหน้าโลโก้มาสองวันแล้วเนี่ยวันนี้
โลโก้
อยากให้รู้มากเลยไงว่าอะไรนะจะไลฟ์เอ้ยจะอัดเพสี่จะเล่นเพสี่มันต้องผ่านคอมเนี่ยมันต้องใช้ตัวนี้ทำไมชอบค้างหน้าโลโก้เอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆมีสติเลย
ไม่เข้าใจ ตูมีสติแต่ตูอยากระบายตูอยากด่าไอ้โปรแกรม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ไอ้โปรแกรมหัว
สงบสติอารมณ์สงบสติอารมณ์หยุดหยุดอึบไว้เอาปลาดุกไปกิน
ทำตาปริบๆ
โอ้ชิบหาย มึงชีวิตมึงน่าสงสารมากเลยเนี่ย
ไม่อ่านแชทเขาไอ้ตาปริบๆเนี่ยตูถ้าเป็นตูเนี่ยคนคนทำตาเหลือก
เป็นแล้ว แกมันน่าสมเพช
ยาเลยยาเลยแต่สิก็ไม่ได้เหมือนกับนายหรอกนะเอาเอาแต่ว่าคนอื่นน่าสมเพชได้ดูตัวเองหรือเปล่าว่าน่าสมเพชกว่าแค่ไหน เหมือนไหม
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหมือนดีเหมือนดีเพื่อนสุดยอดมากนี่มึงดูจริงปะเนี่ยมึงดูกี่รอบเนี่ยฮะ
โอ้โห
มึงดูรอบเดียวจริงปะเนี่ยกูชักไม่เชื่อแล้ว
อืมกูก็ไม่ได้ดูรอบเดียวดิ บางทีก็ว่างๆกลับไปดูต่อ
โอ้โห
ไม่มีอะไรดูกลับไม่มีอะไรดูย้อนกลับไปดูต่อ
จ้า เพราะว่าอย่าเป็นบทมันเนี้ยบจัง
โอเคแต่จริงๆแล้ว <laughs> ไม่ไม่ได้ชอบตัวละครไม่ได้ชอบตัวละครพระเอกโจโจ้นะ <laughs> ถ้าพูดถึงตัวที่ชอบเนี่ยชอบชอบตัวร้ายมากกว่า
มึงชอบดีโอ กูเกลียดเสียงนี้จริงๆว่ะไม่ชินสักที เวลานั่งดูก็ไม่เข้าใจว่ามันร้องอะไรแบบนี้ สาบานได้เลยเพื่อนกูสาบานว่ากูดูนิดเดียวจริงๆนิดเดียวตอนเขาตัดมาให้ดูแค่ตรงนั้นแหละ
โอ้ยไอ้ตายสิจริงๆก็เกลียดงานต่อบ้านเหมือนกันนะเพราะต้องกดชิปอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเออนิ้วก้อยฉันนิ้วก้อยที่น่าสงสารของฉัน เริ่มเป็นตะคริวแล้ว
บอกแล้วไงว่าให้ บอกแล้วไงว่าให้ยืนอยู่ เอ เอฟ เค อยู่แล้วก็ตักข้าวกินเข้าปากซะ
อ๋อมันต่อต่อตรงนี้ก็ได้นี่หว่าเอาตูโง่ตั้งนาน
ก็โถ่เอ้ยบ้าเอ้ย
ก่อนอื่นก็ต้องกล่าวขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่คลิปนี้ทำออกมานานมากพอดีมันติดปัญหาอะไรหลายๆอย่างก็สำหรับใครที่ติดตามเฟซผมก็น่าจะพอเข้าใจแล้วก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมนะครับแต่ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่อดทนแล้วก็ติดตามชมคลิปนี้ของผมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับ part หน้าก็ยังตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันนะว่าจะลงแบบเร็วกว่านี้ไหมหรือว่าจะลงคลิปอื่นคั่นกลางไว้ก่อนดียังไงก็รอติดตามผลงานของผมได้นะครับวันนี้ก็มี fan art จากน้องแฟนคลับด้วยนะครับก็ขอบคุณ fan art จากน้องแฟนคลับมากเลยนะครับที่ส่งกันมาสำหรับใครที่อยากจะส่ง fan art ก็สามารถส่งได้ที่ Facebook Fanpage ไม่ก็กลุ่ม Facebook ของผมได้นะครับหรือจะส่งที่เฟซส่วนตัวของผมก็ได้ถ้าใครมีนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปพักก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอาริกาโตกุไซมัส ไซโยนาระมินาซัง